มาอีกข่าวหนึ่งน่าสนใจ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับ เรื่องของรถยนต์อะไรก็แล้วแต่ เราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่รู้ไหมฮะ อีกประมาณ สอง เดือนกับหนึ่งสัปดาห์ ใครที่บอกว่าอยากจะตัดสินใจใช้รถจริงๆ เพราะมันจำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะฮะ รถยนต์พลังงานใหม่ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคมจะเป็นวันเส้นตายเลยนะครับ ที่ราคารถยนต์ปีหน้าจะขึ้นนะฮะ คือเรื่องนี้นี่นะครับมันกลายเป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนกำลังถกเถียงกันอย่างมากๆเลยนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยวงการรถยนต์ในบ้านเราเนี่ยฟื้นหรือไม่ฟื้น ไม่ว่าจะเป็นการขายในประเทศหรือขายต่างประเทศเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกตัวเลขรถยนต์ที่ขายในประเทศไทยล่าสุดเนี่ยนะฮะมันเหมือนสัญญาณเหมือนจะฟื้นหรือเปล่าไม่รู้แต่เรามาดูตัวเลขกันนะครับ ยอดขายรถยนต์ภายในประเทศไทยเดือนกันยายนเนี่ยนะฮะอันนี้กันยายนนะฮะ ขายได้ สี่หมื่นแปดพัน คัน รู้ไหมครับว่าเพิ่มหรือลดหรือทรง มันขึ้นจากเดือนสิงหาคมก็คือเดือนก่อนหน้านั้นเนี่ย หนึ่งจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ กระเตื้องมานิดหนึ่ง แต่พอไปเทียบกับกันยายนในปีที่แล้วรู้ไหมครับ ขึ้นมาตั้ง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ อะไรฮะเนี่ยตกลงตลาดรถยนต์จะฟื้นแล้วเหรอฮะคนมีกำลังซื้อแล้วเหรอครับเศรษฐกิจฟื้นแน่แล้วเหรอฮะอันนี้ต้องดูอันนี้คือตัวเลขรวมนะฮะแต่ต้องเจาะเข้าไปปรากฏว่าไอ้ที่ขึ้นเนี่ยนะ รถกระบะยังติดลบอยู่นะฮะแต่ที่ขึ้นนี่คือรถเก๋งที่เป็นอะไรรู้ไหมฮะไฟฟ้า อยู่ในกลุ่มประเภทที่เป็นแบบใช้ไฟฟ้าอยู่ในรถเนี่ยไล่ตั้งแต่แบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถ บี อี วี ไล่ตั้งแต่ไฮบริดที่ใช้น้ำมันคู่กับพวกมอเตอร์ไฟฟ้าไล่มากับทางด้านของปลั๊กอินก็คือเสียบแล้วก็มีไฟฟ้ากับน้ำมันคู่กันนะครับปรากฏว่าพอไปดูโอ้โหเห็นไหมฮะยอดขายรถยนต์ในประเทศไทยกันยายนรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ บี อี วี เนี่ยนะฮะเดือนกันยายนเดือนเดียวนะ คนไทยออกรถจดทะเบียนกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหก คันนะขึ้นจากกันยายนปีที่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นั่นแสดงว่าอะไรครับ ซื้อก่อนประหยัดก่อนหรือซื้อทีหลังประหยัดกว่าก็คือการลดราคาของค่ายรถที่ผลิตรถ อี วี ไม่ว่าจะเป็นทั้งยุโรปแล้วก็ของค่ายจีนหรือญี่ปุ่นแห่กันลดเลยนะฮะปรากฏว่ามกราคมถึงกันยายนปีนี้รถเฉพาะป้ายแดงที่เป็น บี อี วี จดทะเบียนนะฮะในประเทศไทยนะฮะตั้งแต่มกราถึงกันยาเนี่ยนะครับ หนึ่งแสนสี่พัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คันนะครับเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วขึ้นมาตั้ง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ เนี่ยถ้าเป็นแบบประเภทไฮบริดนะฮะอันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะกันยายนเนี่ยขายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าคันนะฮะขึ้นมาถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นแบบปลั๊กอินนะฮะมีไฟฟ้ากับน้ำมันด้วยเนี่ยนะฮะกันยายนเดือนเดียวขึ้น หนึ่งพันสามร้อย กว่าคันขึ้นมาทั้งหมดจากกันยายนปีที่แล้วถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่า กำลังซื้อฟื้นใช่หรือไม่ใช่คือจริงๆต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ กำลังซื้อฟื้นเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนหรอกครับแต่ว่าถามว่ามีเงินแต่ไม่ซื้อเพราะไม่มั่นใจอันเนี้ยเป็นสัญญาณที่ใช่เพราะไม่รู้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีอีกตัวช่วยตัวหนึ่งก็คือสิ้นเดือนสิ้นปีนี้มาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ เนี่ยที่เขาสนับสนุน ให้ทั้งราคารถมันแข่งขันกันได้ให้ทั้งผู้ซื้อตัดสินใจได้เร็ว กำลังจะหมดลงแล้วนะครับมันเหลืออีกสองเดือนกับหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองนะที่อยากรู้ไหมว่า สามจุดศูนย์ ที่ทำให้คนไทยเนี่ยหรือว่าค่ายรถเนี่ยสามารถที่จะมีราคาสูสีและสู้กันได้บางค่ายก็ตัดสินใจลดกันแบบกลายเป็นสงครามราคากันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมฮะคือถ้าจะสรุปจะสรุปพูดสั้นๆง่ายๆเลยนะฮะปลายปีนี้เนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยนะครับพอจบ อี วี สามจุดศูนย์ ปั๊บเนี่ยปีหน้าหนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะโอ้โห ราคาแพงแน่เลยครับ ราคาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราคาของรถไฟฟ้านะฮะจะปรับเพิ่มขึ้นนะมีอย่างน้อยก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อคันนะฮะนี่คือปัจจัยแรกที่ทำให้ราคารถ อี วี จะแพงขึ้นในปีหน้าปัจจัยตัวที่สองรู้ไหมครับคืออะไรฮะอันนี้เนี่ยมาจากกรมสรรพสามิตเพราะว่าอัตราภาษีสรรพสามิตจะเพิ่มขึ้นจาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นห้าเท่าเลยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยนี่คือสองปัจจัยหลักที่จะทำให้รถพลังงานใหม่ที่เรียกกันด้วยรถ อี วี แบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเป็นพวก ปลั๊กอิน หรืออาจจะเป็นไฮบริดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยเฉพาะรถไฟฟ้าเนี่ยราคาแพงขึ้นเลยนะครับมาจากส่วนต่างอุดหนุนก็จะไม่มีอีกต่อไปแถมภาษีกรมสรรพสามิตจะขึ้นห้าเท่านะครับดังนั้นเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้มันน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สะท้อนได้ดีนะครับว่าตลาดรถยนต์ในประเทศไทยปลายปีเนี่ยนะครับจะฟื้นหรือไม่ฟื้นและด้วยกำลังซื้อจากเรื่องของมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ จะหมดลงหรือไม่แต่ถ้าให้ประเมินกันตอนนี้นะครับ เป็นไปได้สูงว่าทุกค่ายจะตัดสินใจ ใช้โปรโมชั่นในช่วงปลายปีอย่างแน่นอนโดยเฉพาะจะมีงาน Motor Expo อีกต่างหากและถ้าหากว่าสองเดือนครึ่ง โปรก่อนจะถึงงานก็น่าจะปล่อยกันทีนี้พอปล่อยกันเนี่ยท่านผู้ชมเลือกได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งยุโรปนะครับสหรัฐหรือว่าของค่าย ญี่ปุ่นหรือแม้แต่กระทั่งของค่ายจีนนะครับซึ่งถ้าหากว่ามองจากค่ายจีนก็แน่นอนครับค่ายใหญ่ๆที่อยู่ในเมืองไทยก็หลายค่ายนะฮะอย่าง บี วาย ดี ก็ถือว่าเป็นอีกค่ายนึงก็ใช้เรื่องของโปรโมชั่นราคาอย่างน่าสนใจแล้วก็เร้าใจแทบทุกครั้งเวลาเปิดโปรมาคนก็ล้างแบบลองหวอกันหมดเลยเนี่ยนะฮะโซเชียลมีเดียก็คึกคักกันเลยเนี่ยนะครับแล้วท่านผู้ชมคิดดูนะฮะการตัดสินใจในการที่แบบว่าถ้า save เงินได้ถึงไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น อันนี้คือคร่าวๆนะฮะตัวเลขเป๊ะๆอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้มีบวกลบเพราะว่ามาตรการในปัจจุบันที่อุดหนุนราคาของรถ อี วี เนี่ยมันประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทบวกลบอยู่นะฮะในขณะเดียวกันพอภาษีสรรพสามิตมันเด้งเป็นเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหนื่อยเลยนะครับ เราสามารถจะประหยัดเงินได้มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปสำหรับคนที่ถามอันนี้พูดตรงว่ามีความจำเป็นต้องใช้รถ มองในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่าย ส่วนเรื่องของบริการหลังการขายอันนี้ก็ต้องไปดูกันไปสำรวจตรวจสอบชั่งน้ำหนักกันให้ดีถูกไหมฮะแต่ถ้าถามว่านี่คือจังหวะทองใช่หรือไม่เอาพูดกันตรงๆว่าถ้าคุณประหยัดได้มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปนี่ยังไม่รวมภาษีสรรพสามิตที่จะขึ้นแล้วเราก็ลองตัดสินใจดูนะฮะและนั่นเราจะไปดูกันอีกทีก็ว่าจบปีนี้ตลาดรถยนต์ในประเทศไทยฟื้นจริงหรือไม่จริงนะครับนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับหลายค่ายก็จะมีเรื่องและผมมั่นใจได้เลยว่าทุกค่ายจะจัดโปรโมชั่นมาอย่างชนิดที่ทุกคนอาจจะอกตกอกตกใจก็เป็นไปได้นะฮะงั้นลองดูนะครับอย่างค่ายจีนก็ บี วาย ดี ซึ่งถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่เบอร์หนึ่งมีโรงงานอยู่ในประเทศไทยที่ระยองกันมาแล้วก็ตอนนี้ก็ผลิตรถได้ถึงคันที่ หนึ่งแสน ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวบอกว่าคุณกรณ์ทัพพลังศรีใช่ไหมก็ได้คันที่ หนึ่งแสน ไปอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่คือครั้งสำคัญแล้วนะฮะสำหรับรถยนต์พลังงานใหม่ในเรื่องของการประหยัดพลังงานกันนะครับ